สวัสดีครับ วันนี้เราไปอยู่ในเกม เกม การขับรถ การเดินทางใน
เพิ่งเข้าเนี่ยจะมาสวัสดีอะไรตอนนี้
ในฝนละออง ไม่เอานะ โอ้ย
เพิ่งเข้าฉันเพิ่งเข้า ฉันเข้ามาเมื่อสิบปีก่อนแล้ว
นี่เน่
แต่ทำไมฉันไม่เห็นนายเลยอะ
ฉันอยู่นี่ เข้าเกมกัน
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ตามมา
เกมของฉันรีโหลดอยู่
น้องไม่เห็นพี่หรอก โอเค พี่เล่นคนเดียวก็ได้
อยู่ไหนเล่นด้วย
อยู่นี่
กระโดดให้ดู
ขวาสุด
อ้ายเนี่ย เย้ เกือบไม่ได้เล่นแล้วเกือบจบคลิปแล้ว
พี่เป็นคนเปลี่ยนเปลี่ยนแมปนะ จากจากทรายเป็น เป็นทุ่งหญ้าแทน
อ้าวตอนนี้เราอยู่ใน เกมแล้ว
เราอยู่ในบ้าน
เอ้ยปืนต้องใช้ Robux ไม่มีเอา Robux ไปแต่งตัวหมดแล้ว เอ้ยมีปืน กับ banana
มอยพี่ ขอปืน
banana kick เออไม่
น้องแตกเพื่อคว้า
ใช่
น้องอย่าเอาไปยิงเล่นเราต้อง น้องอย่าเอาไปยิงเล่น
แล้วต้องเอาทำไปอะไร
เราต้องเอาไปสู้ซอมบี้เพื่อเอาน้ำมันมาเติมรถ
อ๋อ
แต่ว่าในตอนนี้เรายังมีมีน้ำมันให้ยังให้อุปกรณ์อะไรมามา
อ่ะให้ปืนเอาไปเอ้ยให้ยังไง
น้องปล่อยก่อน
อ่ะ งั้นน้องขอ อืม อันนี้ก็แล้วกัน
เปิดประตูไม่ได้ นี่แน่
นี่ ความหัวร้อนของเกมนี้ไม่เอาดีกว่า น้องไม่อยากได้ไฟฉายน้องอยากได้บานาน่า แล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ สิ่งที่อยู่บนมือขวาของคุณสามารถ
แล้วพี่ถือปืนอยู่บนมือขวา
<laughs> รูปเอลซ่า <laughs> รูปเอลซ่า <laughs> รูปเอลซ่า
ปืนพี่จะเอา
ไม่เอาไม่เอานี่เลย <laughs> ไม่เอาเอลซ่า
น้อง
เอาไปเอาไปประดับแต่งบนหน้ารถ
น้อง เอาอุปกรณ์รถไปไปต่อให้กลายเป็นรถ
ได้เดี๋ยวขอปรับแต่งอะไรนิดหน่อย อ่ะ ปรับแต่งให้แล้วเอลซ่าอยู่บนรถ
น้องมี น้อง น้องมีเครื่องทำความสะอาดไหม
น้องจะไปขโมยของที่อยู่บ้านเขา
พี่จำไม่ได้ดิว่า
เฮ้ย พี่มาดูสิ อุปกรณ์ซ่อมรถ นี่ได้มาแล้วไปขโมยบ้านเขามา น้องไปขโมยบ้านเขามา อันนี้คือประตูรถเรา
น้องไปขโมยบ้านเขามาเหรอ
ใช่ เอามา
จริงๆเราเอาไปขโมยได้นะน้อง พี่เปิดดอกปืนไว้ไหนไม่รู้อะ
ทีนี้ก็สวยเอาไว้ฆ่าซอมบี้ไม่ได้
โอเคเจอแล้ว เดี๋ยวพี่จะฝาก
น้องจะเอา
พี่ว่าพี่จะฝากปืนไว้ที่ด้านหลังกระบะนะ
เอ้ยน้องจะยาง
เดี๋ยวพี่ไปเอาเครื่องทำความสะอาดรถมาก่อน และน้ำมัน
เดี๋ยวน้องจะต่อล้อรถน้องจะต่อล้อรถ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมแบตมัน
ติดตั้ง
อืมโอเคได้แล้ว บางวันน่ะ น้องอาจจะได้เป็นแฝดกันเหมือนเดิมก็เป็นได้ บางวันนะ
เรียบร้อย
อ้อแล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วย คลิปคลิปที่แล้วลืม ลืมบอกเรื่องกดไลค์ให้เลย
ใช่
ถ้าทุกคนกดไลค์ให้พวกเราพวกเราจะได้เงิน แล้วพวกเราก็จะเป็นเศรษฐีดีโดไล่เป่าคาถา อะ ใส่ยังไงเนี่ย โอ้โห
น้อง
อะ อะไรกันเนี่ย
น้องเข้าน้องเข้าใจวิธีใส่ไหมคลิกไปตรงที่เขาให้ใส่อ่ะ
คลิกไปแล้วไม่ให้ไม่มีที่คลิกด้วยซ้ำ
พี่จะบอกนะ
เอารูปเอลซ่าไว้ตรงนี้
นี่น้อง ทำอะไรกับรถเนี่ย
เฮ้ยเอาเอลซ่าใส่ด้วย
น้องอย่าเอลซ่าไว้ท้ายรถ
<laughs>
ที่ถามจริงอะเอาเอลเอาเอลซ่าไปทำไม พี่ถามว่าเอาเกี๊ยวซ่าไปทำไม
เกียวซ่า
พี่ถามว่าเอาเกี๊ยวซ่าไปทำไม
เอาไปประดับแต่งไว้
น้ำมันนี่น้องเติมยังไง
น้ำมันอะไร น้ำมันอันนั้นน่ะนะ ยังไม่ได้เติม
ให้ตายสิ
น้องซ่อมน้องหมกมุ่นอยู่กับซ่อมแล้วไม่ใช่หมกมุ่นอยู่กับการเติมน้ำมัน เรื่องเติมน้ำมันคือหน้าที่ของพี่
โอเค
เย่
ในถังมีแก๊ส เท่าไหร่
ในถังมีแก๊สในนามีข้าว ในบ้านมีเมือง
เนาะ
นี่เจอแล้วน้ำมัน เอาไว้หน้ารถ เอลซ่าหายไปไหนเอลซ่าตกรถ
พี่ถามที่เกิดเป็นอะไรนักกับเอลซ่า <laughs> ทำอย่างกับว่าเอลซ่าเป็นแฟนน้องอะ
แล้วทุกคนเห็นพวกเราเบียวไปหน่อยก็ใช่เลย
น้องหมายความว่าไง
ใช่เลยเราเบียวจริง
น้องพี่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน
เล่นเกมอะไร
I play this game before.
จอยให้เจอปืนเก็บเลยฮะ
น้อง นั่นมันปืนพี่ พี่ฝากไว้ด้านหลังน้องหยิบมาทำไม
อ๋อ อ๋อวางยังไงแม่ โอเค ได้ถังน้ำมัน
น้องอย่าพึ่ง อันนี้ไว้ไหน ไว้บนล่าง
เอลซ่าตกรถ ไม่เอาเอลซ่าไปด้วยเอลซ่าจะได้ไม่ถูกทำร้ายจากพวกใจเกเร
ไม่ พี่ว่านะ น้องเอาท้ายรถไปไว้หน่อย
นะ บ้านท้าย
น้องอุปกรณ์ยังไม่เสร็จ น้องไปหยิบไอ้ของด้านหลังอะ โอ๊ยรูปปั้นเอลซ่า
อะไรอะ
<laughs> รูปปั้นเอลซ่า น้องดูดิ
ไอเคนชวนน้อง อ่ะ
อืม โอเค อันนี้วาง
เราสามารถซ่อมบ้านคนอื่นได้นะ เดี๋ยวขอไปบุกก่อนว่ามีอะไร
ไม่ พี่ว่านะ น้องต้องไปตามหาของที่นู่นแล้วแหละ
อืม ในนี้ไม่มีอะไรเลย
มีของชิ้นหนึ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้เอามาเติม
ของ ล้อรถหรือเปล่า ในบ้านหลังนี้เห็นมีล้อรถ
ไม่ใช่ล้อรถ อะไรเนี่ย
ไม่มีบ้าน ขอสำรวจหน่อย บ้านล็อก
ไม่สำลง
พี่มาดูนี่ดิ
น้องพี่มีอย่างหนึ่งจะบอก
เจอบ้าน
ไม่สำลงไม่สำรวจและพี่จะขับรถไปและ
ชัวอีดีหน่อยคอขับรถไล่กวาง
ถามจริง
ขอนั่งขอนั่ง
น้อง
เอ้า
น้องขับรถไม่เป็น
นั่งด้านหน้า น้องก็จะไม่นั่งด้านหน้าแต่นางมานั่งด้านหน้าได้ เฮ้ยขอขอขอตรงนี้ อืม
เปิดประตู ช่วยด้วย พี่เข้าไม่ได้
ปิดประตูไม่ได้ <laughs> ปิดประตูไม่ได้
มา เริ่ม
ปิดประตูไม่ได้
น้องตัวน้องบัง
ฮะ อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
พี่ต้องสับเกียร์
เฮ้ยเดี๋ยวน้องรู้วิธีและวิธีที่ทางคือ
พี่พี่สับเกียร์
น้องจะออกไปนั่นด้านนอก
ไปเพื่ออะไร
อยู่กับเอลซ่า
ออกไปเลย
ขับเลย
เดี๋ยว พี่พี่นั่งรถก่อนสิ
วางวางไม่ได้ขับไม่ได้ขับ ขอแห้งแรงน้อยกินไม่ได้น้องไม่ขับ เดี๋ยว สามารถนั่งได้ นั่งไหน
น้องทำอะไรลงไป
เอ้ยเดี๋ยว ปิดดีกว่า
พี่ถามว่าน้องทำอะไรลงไปพี่ขับรถไม่
อ้าพี่ทิ้งน้อง
เห็น
พี่ทิ้งน้อง
พี่ขับพี่มองถนนไม่เห็น
พี่ก็ออกจากรถมาดิ
เกิดอะไรขึ้นถนนอยู่ไหน
รอด้วย
เรียบร้อยฉี่ลาด เอาดีๆพี่อยู่ไหน
ใกล้จะถึงถนนละตอนนี้เกือบถึงแล้ว
ขึ้นมานั่งบนรถเร็วๆ
ทุกคนเห็นเราเบียวเกินไป
ได้
เอ้ยนั่งด้านหลังนี่ เอออย่าทิ้งอย่าทิ้งน้อง
นั่นแหละ น้องไม่ยอมนั่งเองอ่ะ
อย่าทิ้งไม่อย่าทิ้งอย่าทิ้งน้อง
น้องมาขึ้น
แป๊บนึง
ขึ้นฝั่งนู้นสิ ถ้าน้องอยู่ด้านบนถ้าน้องตกพี่ไม่เกี่ยวนะ พี่ไม่รอแล้วด้วยนะถ้าน้องตกอ่ะ
โอ้ โอเค อ่ะยังนั่งไม่ได้ โอ้ นั่งนั่งนั่ง ก็นั่งก็นั่งได้แล้ว
ไม่พี่ขับรถไปปิดฟัง
เวถูวเวถู อ้าวเราขับรถตกแบบ เราขับรถตกแบบ
พี่จะบอกอ่ะพี่ขับรถไปผิดทาง
เสียชีวิต
เจ๊ เออ เออ
จบเพียงเท่านี้ว่าความผิดผมทั้งนั้น
เดี๋ยว เอาใหม่กดออกแล้วเข้าเกมนี้ใหม่ เราจะเล่นอีกรอบหนึ่งนี่อันนี้แค่ ก็แค่แกล้งอะ
โอ้โห ทุกคน
พี่แกล้งได้ได้ได้ดีมากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าขับรถ
ทุกคนเห็น ทุกคนเห็นพวกเรากลายเป็น
เดี๋ยวข้าขับรถพาน้องตกแบบ
พวกเรา ทุกคน
น้องพี่รู้ไหม
พี่รู้อะไรไหม
น้องน้องรู้ไหมถ้าที่ขับรถอะมีต้นเยอะไปขับรถตกแบบ เออ
พี่รู้อะไรไหม
อะ
ทุกคนอาจจะคิดว่าเราเรา
ได้
เราอาจจะ
เลยช่วยด้วยน้องผมอัดไข่ดำผมอ่า
ทุกคนอาจจะคิดว่าเราเป็นบ้าแล้ว
อ๋อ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 
ขี้แตก ขี้แตก
เอาความลับแตก แล้วเราพูดต่อหน้ากล้องด้วย แย่แล้ว น้องมาน้องอยู่ไหน
อยู่นี่
ที่เดิมที่สร้างจงเดิม
อ่ะไม่ออก อ๋อ
น้อง
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเราขับรถตกแมปอีกนะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเรากลายเป็นบ้าไปแล้วก็ได้
ถนนมีต้นเยอะไม่ขับตรงแล้ว โอ้ย
ตอนนี้หกโมงแล้ว ตอนนี้เอ้ยตอนนี้น้องขอปืนได้ไหม
ได้
เย่ได้ปืน
น้องเก็บอาหารไว้ด้วยเพราะเราจะมีค่าหิว
พี่ก็เก็บบานาน่าไว้ดิ
บานาน่าชิพ
เอ๊ะ มีที่ให้เก็บเยอะแต่ดันไม่เก็บ
น้องต่อรถไป
ต่อรถ
พี่เดินมาเอาอุปกรณ์
ต่อไม่ได้น้องถือปืนอยู่
โอ้ย วางปืนอยู่ท้ายรถสิ
โอ้ได้ น้องเจอล้อรถอยู่แถวนั้นเต็มเลย เฮ้ย เราเอาปืนไว้ตรงนี้ นี้
เมื่อกี้พี่เข้าใจแล้วถ้าพี่ขับไปทางนู้นพี่ตกแมปแน่นอน
อืม
น้องก็ช่วยสร้างหน่อยสิ
โอ้ ยคาโบ
Yes kaboom
ที่ที่ไม่มีให้เดินแต่ดันเดินตกแมป ที่อื่นมี เจอเอลซ่า เอา
โอ้ย
เอาขึ้นรถ
แง่เลย น้องเป็นแฟนเอลซ่า
ทิ้งละเอลซ่าไม่รักแล้ว ฉันไม่รักแกแล้ว นี่แน่ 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 พี่เปลี่ยนรถให้เป็นสีชมพูเหรอ
<laughs> แล้วมันจะทำยังไงได้อะ
แล้วตรงกับบุคลิกที่ผู้หญิงชอบสีชมพู
มันมันสร้างขึ้นมาเอง อย่างน้อยประตูก็เป็นสีฟ้า
อย่างน้อยพวกเราก็ชอบสีฟ้า แต่แต่ชิมแต่สีชมพู
อย่างน้อยพวกเราก็เกลียดสีฟ้า
อืม ดูนี่ดิ
ทิ้งมันไปเลย เหยียบย่ำไว้ด้วย
พี่ ดูนี่ น้องเจอของดี รูปภาพไว้ฆ่าซอมบี้
พี่ไม่ทรงไม่สนและพี่จะเติมน้ำมันโดยไม่เปิดฝาฝาถังน้ำมัน
พี่ทำได้เหรอ
ทำได้ เกมนี้พี่ เกมนี้สิ่งอะไรที่เราทำไม่ได้ เราทำได้หมด อืม แล้วก็ขนาดเดินตกแมปยังได้เลยปกติ น้องเห็นไหมล่ะ ปกติอ่ะ
ไม่มีทางที่สุด
ไม่ คือปกติอ่ะ น้องเห็นไหมล่ะ
จะแปรงถูพื้น
ปก ปกติอ่ะคือเราขับใช่ไหมเราไม่ตกแต่อันนั้นอ่ะ เอ้ย ปกติคือเวลาเราเจอบล็อกบาเลนที่ต้อง ที่แบบเป็นแบบตกใช่ไหมแบบอื่นตกไม่ได้แบบนี้ตกได้เห็นไหมล่ะ
พี่เจอไม้ถูพื้น
สภาพ
เอาไปด้วยไหม ฆ่าซอมบี้เวลาพี่ไม่มีอาวุธ
เอาไปด้วยสิ
ในนี้มีล้อรถเต็มเลย
แง่เลยน้ำมันรั่ว น้ำมันเลยลดไป ไปประมาณหนึ่งจุดแปดเท่ากับว่าโอกาสยากที่เราจะไปถึงจุดที่จะมี มีเกย์ มีลิเก
อืม ทุกคนอาจคิดว่าพวกเรานั้นเป็นเกย์กันแล้ว เพราะเมื่อกี้เรากรี๊ดแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย
<laughs>
เจอขวดเหล้าเอาไปด้วยไหม
พูดไป เอาไปเพื่อ
เจอบานาน่ากับแอปเปิลอยู่บนโต๊ะเอาไปด้วยไหม
เอาไปแซ่อยากจะหิวตุยหรือไง
น้องกินแอปเปิลไปแล้ว เหลือแค่บานาน่า ทีนี้ก็แย่งกันกิน
บานาน่าพี่ต้องกิน พอน้องกินไปแล้วพี่ก็ต้องกิน
เนี่ยบานาน่า เปิดฝารถที
โอ้ย
ได้วางก็ได้นี่ ใส่บานาน่าไว้ในนี้
โถย ออก
อะไรอะ
พี่บอกว่า ออกมาแล้วขึ้นรถ
เย้น้องขึ้นแล้ว
สตาร์ทเครื่อง
อืม พี่รู้อะไรไหม
ถามจริง ยังไม่ได้สับเกียร์เหรอ
พี่รู้อะไรไหมกดดูได้ตรงนี้
มา
ตรงนี้วิถีพิถอนเยิ้มๆไข่ดาวเยิ้มๆระหว่างมะพร้าวลูกมะพร้าวกับลูกมะพร้าวสองก้อน เอาแอปเปิลอยู่ตรงกลาง เอ้ยไม่ใช่เอากล้วยอยู่ตรงกลางนี่มันจะ ไม่รู้สิ
ถ้าเจอบ้านบอกด้วย แล้วพี่ดันขับรถโดยเปิดประตูตูรถไว้
เราก็เหมือนกัน ด้านนี้ดูปกติแต่ด้าน ข้างนี้ดูไม่ปกติ และปีกน้องทะลุ
โถ่ย
ปีกน้องทะลุรถ
โถ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับรถผิดทาง
นั่นบ้านหรือเปล่า
ใช่มันคือบ้าน
วายตาย อะไรเนี่ย
เครื่องบินครับ
ทุกคนครับระหว่างที่เรากำลังเล่นก็เกิดเรื่องใหญ่นะครับ
มีคนมา
ไม่ไหนเนี่ย นะ ดึกอ่ะ แล้วยายจะมาไหม
ไม่รู้
แล้วจะกินอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
เอาเอาเบ้งอันนี้ใครเอามาให้อ่ะ
นะ
เนี่ย
ยายสอน
เอามาเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ เมื่อชั่วโมงที่แล้ว
จะกินไหม
พี่บุมกินเลย น้องปืนหรือไหนเนี่ย
ไบร์ทกินไหมเนี่ย
ปืนอยู่หลังรถ กินแล้ว
น้องกินแล้วเหรอเบ้ง
อ้าวหลุด ขอโทษด้วยนะ
เบ้ง
หลุดเกมแล้วทุกคน
ฮะ
เบ้งน้องกินแล้วเหรอ
กินแล้วผมก็กินแล้ว
กินอะไรอ่ะ ฮะ
ผม กินหมูทอดกับข้าวส่วนน้องกินกับข้าว
อ่าแล้วยายสอนล้างเหรอ
ไม่รู้ว่าอะไร
ทุกคนตอนนี้
ดูพี่เล่นแล้วกัน
ผมหลุดแล้ว เมื่อไหร่จะจบคลิป
ยายสอนมานานไหม
เอ่ม นานแล้ว
แล้วก็ไปแล้ว
อืม
พี่ขโมยปืนน้องไป
ฮะปืนหาย
เกลมี่นามาเนี่ย ใน จี ที เอบอกว่า
My little soda pop
ห้าโมง ห้าหก
I wish you
แต่ในชีวิตจริง หกโมง
โคตรโถย หมู่บ้านใช่ไหมนะ ต้องรีบต้องรีบไปก่อนที่น้ำมันจะหมด
ใช่ เกิดอะไรขึ้น
พี่ขับรถกลับหัว แล้วพี่ดันขับได้ซะด้วย ขับรถชนซอมบี้
นี่มันไม่ใช่หมู่บ้านนี่
ขับรถชนซอมบี้ นั่นคือ
ชนไม่ได้ วันนี้ผมก็ยังจะทำคลิปอยู่นะแต่ขี้เกียจ ซึ่งก็ทำไปแล้วหนึ่งคลิป หนีสวัสดีฉันมิกกี้เมาส์ นายอยากจะเป็นเพื่อน จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
ยังไม่จบเว้ย
<laughs>
บ๊ายบาย